เรื่องนางไม้เนี่ยป่าสมัยก่อนไม้ต้นหลายคนโอบเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมามากมายมันอาจจะมีก็ได้ ก่อนจะออกธุดงค์ป่าพระจะต้องสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้ผีสางนางไม้ถ้าสมาธิไม่นิ่งเนี่ยมารมันก็มาเอาตัวไปมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านก็ไปกับพระหนุ่มอาบน้ำอยู่ที่ริมห้วยก็มีสาวคนหนึ่งมาขออาบด้วยสาวบ้านป่าแต่สวยแต่มันสวยผิดปกติ
ครับ อืม ครับ เอาพูดกันตรงๆก็คือนางตะเคียนนั่นแหละครับ
ไปมองสาวเขาสาวก็สะดุ้งพระหนุ่มก็สะดุ้งกลางคืนเนี่ยยิ่งเห็นเสือพระหนุ่มก็กลัวตัวสั่นหันมาดูอีกทีเห็นจีวรเหลืองๆโผล่มานิดเดียว
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ อาจารย์ครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของดงตะเคียน อันนี้มีที่มาไงครับเรื่องราวลึกลับในป่านี้
ดงตะเคียนนี่เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เล่าให้ฟัง
ครับ
เพราะว่าการทำไม้สมัยก่อนนะจะต้องมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นคนไปตีตา ตีตาก็คือคัดเลือกไม้ที่โตเหมาะสมที่จะตัดโค่นออกมาได้
ครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนป่าตะวันออกเพิ่งจะเริ่มมีการทำไม้ยังไม่ได้ตัดโค่นมาก เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นตะแบกหรือต้นตะเคียนต้นกันเกาสูงวางนอนนะฮะสูงประมาณเกือบถึงเพดานบางต้นถึงเพดานนี่มีเลยหัวคนเอื้อมมือแล้วยังไม่ถึงยังไม่พ้น
ครับ ครับ โอ้โหลำ
นี่คือวางนอนนะคิดดูเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรขึ้นไปถึงสามเมตรสามเมตรขนาดนี้
ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดนี้ป่านี้ช้างไม่มีสิทธิ์ลากลากไม่ไหว
อืม
เขาใช้แทรกเตอร์อย่างเดียว
อันนี้ป่าตะวันออกนะ
ป่าตะวันออกป่าพนมสารคามเนี่ยฮะ
เนี่ยเนี่ยที่ที่อาจารย์พูดนะ
ปีประมาณสองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดนี้ก็เข้าไปในป่าเนี่ยป่าตะวันออกนี่แหละ
เพื่อที่จะตีตราต้นไม้
เพื่อจะตีตาก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการเข้าไปบริษัททำไม้ก็จะจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้อย่างดีเลยบริษัทนี้บอกชื่อเลยก็ได้คือบริษัทเอื้อวิทยาเป็นบริษัทแรกที่รับทำไม้ในป่าตะวันออกนี่พวกนี้ก็เข้าไปมีเหล้ายาอาหารพร้อมเข้าไปพักค้างแรมแล้วก็เดินบุกป่าเสาะหาต้นไม้เช่นไม้ตะเคียนไม้มะค่าไม้เนื้อแข็งอะนะฮะที่โตขนาดเขาเรียกกันเป็นกำกำก็คือกำมือเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ถ้าจะเป็นภาษา ทางการหน่อยก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณกี่เมตรดูต้นไหนใหญ่ได้ขนาดก็ตีตาเป็นตาคุดของทางราชการ
ตัดได้
ฮะตัดได้
อืม
อาจจะเอาสีป้ายทับไว้ให้เห็นชัดเจน
ครับ ครับ
ต้นนี้ตัดได้ แต่เวลาตัดจริงบริษัทก็มักจะไม่ได้ตัดแค่ตีตาก็ตัดเกิน <laughs> ไอ้ที่มีตีตาก็ตัดอ่าอันนี้เป็นธรรมชาติ
ไอ้ที่ไม่ได้ตีตาก็
อ่า
ล้นไปหน่อย
ฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของไทยแลนด์
ฮะ ครับครับ
<laughs> อ่าแล้วก็ในป่าเนี่ยบางทีมันจะมีต้นไม้เป็นกลุ่มๆเขาเรียกกันเป็นดงดงยางดงตะแบกดงตะเคียนเพราะไม้มันเวลามัน
ขยายพันธุ์
ออกดอกออกลูกขยายพันธุ์เม็ดมันก็จะหล่นอยู่แถวๆใกล้ๆกัน
ครับ ก็จะขึ้นกันเป็นดงเลย
อ่าเป็นดงแบบนั้น
ดงใครดงมัน
ป่าทางนั้นทางเขากระดาษมันก็มีตะเคียนใหญ่อยู่กลุ่มหนึ่งเป็นดงตะเคียนเขากระดาษนี่มันอยู่ทางด้านฉะเชิงเทราติดกับชลบุรีทางด้านอำเภอบ่อทอง
ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้อำเภอบ่อทองของชลบุรีเนี่ยขึ้นอยู่กับพนัสนิคม
โห
พนัสนิคมก็เหมือนกับพนมสารคามพนัสก็แปลว่าป่าพนมก็แปลว่าป่าเป็นอำเภอที่มีแต่ป่าเดี๋ยวนี้พนัสนิคมก็แบ่งมาเป็นอำเภอเกาะจันทร์อำเภอบ่อทองอะไรอะไรเงี้ยเหมือนกับ
ครับ ตอนนี้เจริญมาก
เจริญ
มีแต่เมือง
เหมือนกับพนมสารคามก็แบ่งเป็นสนามชัยเขตแบ่งเป็นท่าตะเกียบแบ่งเป็นอะไรเงี้ย
ครับ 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 ครับ
แล้วเขตแดนของสองอำเภอเนี้ยก็มีดงตะเคียน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไปกันห้าคนกลุ่มนี้เขาก็สนุกสนานกันเขาก็บอกไปกันก็มีเหล้ากินมีอาหารมีอะไรอย่างดีบริษัททำไม้เลี้ยงดูกินกันเต็มที่เมาแล้ว
ครับ ครับ
อยู่ริมลำห้วยนะคืนนั้นก็นอนเมื่อก่อนเนี่ยป่าเนี่ยมีห้วยเยอะจริงๆเพราะความ
ครับ ครับ
สมบูรณ์ของป่าของต้นไม้เนี่ยมันทำให้เกิดน้ำเขาก็นอนริมลำธารเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าคืนนั้นหลังจากกินเหล้าสนุกสนาน
ครับ
คืนนั้นก็ฝัน คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องบอกฝันว่าอาบน้ำอยู่ที่ริมห้วยก็มีสาวคนหนึ่งมาขออาบด้วยสาวบ้านป่าแต่สวยแต่มันสวยผิดปกติสวยเช้งเลย
ครับ อืม
ผิวพรรณขาวเนียนสะอาดสะอ้านจมูกโด่งตาดำขลับอะไรแบบนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
มาขออาบน้ำด้วยแหมหนุ่มอยู่ในป่าแล้วมีสาวมาขออาบน้ำด้วยใครจะไม่ให้อาบก็อาบน้ำด้วยกัน
ครับ
ไม่ได้แค่อาบน้ำเฉยๆอาบน้ำแล้วก็พูดคุยกันถูกใจก็ชวนกันไปนั่งคุยต่อมันเย็นแล้วอาบน้ำตอนเย็นคุยมันก็มืดกลางคืน
ครับ ครับ อันนี้ในความฝันนะ
ใน
ในความฝันของเจ้าหน้าที่นะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปพักนอนอยู่จริงกินเหล้าจริงไปอาบน้ำจริงแต่
ครับ ครับ ครับ
อาบน้ำแล้วเจอผู้หญิงนี่ในความฝัน
อ๋อครับ
คืนนั้นก็ฝันว่าเจอผู้หญิงสาวสวยมาขออาบน้ำด้วยแต่อาบน้ำแล้วก็อาบน้ำแล้ว
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เข้านอนแล้ว
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ฝันผู้หญิงก็ร้องไห้ขอร้องว่า อย่ามามาทำลายบ้านเขาได้ไหมเขาอยู่มาต้องหลายร้อยปีแล้ว
เอา
ขอให้เขาอยู่ต่อไปได้ไหม
เอา
เออเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วไม่ทำลายบ้านใครหรอก
ครับ ครับ
นี่มาตีตาเฉยๆสาวบ้านป่าคนนั้นก็บอกนี่แหละตีตาเนี่ยจะมาตัดบ้านฉันบ้านฉันอยู่มาต้องนานเนแล้ว
อืม ครับ
แล้วเขาก็คุยกันว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ไปไหนหมดล่ะพ่อแม่ก็แยกไปอยู่ที่อื่นแล้วฉันอยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
ขอร้องว่าอย่ามาตัดบ้านฉันเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาไม่ใช่อาชีพตัดไม้เขาบอกไม่รับรองรับปากจะไม่ตัด
ครับ
ก็หลับนอนด้วยกันมีความสุขมากพอได้นอนกับสาวสวยสาวนั่นก็ดีหอมไปทั้งตัวอะไรแบบนั้นนะนะ
ครับ
ฝันไม่ได้นอนกับผู้หญิงสวยมากจนเช้าตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็
ครับ ครับ
เห็น ลูกน้องอีกคนหนึ่งมีอาวุโสหน่อยเรียกกันว่าลุง เรียกกันว่าลุงลุงพัน
ครับ
ลุงพันอาบน้ำแต่เช้าแต่ลุงพันไม่ได้แก่มากนะก็ประมาณสักห้าสิบกว่าๆอะไรเงี้ยทำไมต้องอาบน้ำแต่เช้าอ่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเดี๋ยวอีกคนหนึ่งลูกน้องอีกคนก็มาอาบน้ำแต่เช้าปรากฏว่ามาคุยกันแล้วทั้งห้าคนฝันเหมือนกันเปียบเลย
เอ้า
ฝันว่าได้หลับนอนกับหญิงสาวสวยเหมือนกันหลับนอนได้เสียกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจทำไมไปอาบน้ำแต่เช้าเนี่ยเพราะไปหลับนอนกับสาวมาเมื่อคืนนี้
จะรีบกลับเหรอฮะ อาบแต่เช้าเพราะจะรีบกลับใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่เราทำความสะอาด <laughs> เนี่ยนี่อ่าฝัน
โอ้โหตายแล้ว ในฝันนะ อ๋อแสดงว่าในฝันแต่เหมือนจริงมากทำให้เลอะเทอะ
ใช่
อ๋อเหมือนจริงมากทำให้กางเกงสกปรกนะว่างั้นเถอะ
ใช่นี่แหละ อ่าเนี่ยเนี่ยหัวหน้าป่าไม้กลุ่มนั้นเนี่ยเป็นคนเล่าให้ผมฟัง
อืม ห้าคนฝันพร้อมกันหมด
ห้าคนฝันฝันพร้อมกันหมดสำเร็จเสร็จสมพร้อมกันหมดทั้งห้าคนเสร็จหมดทั้งห้าคนกับสาวเนี่ยมันเรื่องในป่ามันมีอย่างเงี้ยเขายืนยันว่าจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็บอก
เอ้า โทษนะฮะอาจารย์ห้าคนเนี่ยในฝันเนี่ยคือคนเดียวกันไปเข้าฝันห้าคนหรือห้าสาวเลย
ผู้ชายห้าคนเนี่ยมีหัวหน้าเนี่ยคนบางคล้าแต่เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานรุ่นพี่ผม
ครับ ครับ
กับลูกลูกน้องเนี่ยมีลุงอายุมากกว่าอยู่คนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ฝันว่านอนกับหญิงสาวเหมือนกันหมดส่วน ผู้หญิงคนเดียวกันหรือไม่เนี่ย
ไม่ทราบได้
ไม่ไม่ทราบเพราะ
แต่ว่าสาวสวยหมด
สาวสวยหมด
อืม
เออแล้วก็ต้องไปอาบน้ำกันแต่เช้าเลย
เอาแล้วคราวนี้
<laughs> ชำระร่างกาย
คราวนี้ทำไงอ่ะเขามาขออย่างนั้นนะเอาพูดกันตรงๆก็คือนางตะเคียนนั่นแหละ
เออ ก็
นะก็เราเราจะไปเราจะ
ก็สรุปได้ว่าคือนางตะเคียนนั่นแหละเพราะว่าไม้ดงนั้นมันดงตะเคียนเขาไปตีตาดงตะเคียน
เรา เออ ครับ ครับ
แล้วมีสาวมานอนด้วยสาวมันก็นางตะเคียนแน่นอน
อืมอืม
อ่านี่ป่าไม้เล่าเอง ครับ
สุดท้ายแล้วยังไงฮะตกลงไม่ตีตาหรือไง
สุดท้ายแล้วเขาตีเขาเขาเขาก็ตีเพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็ต้องตีไปตามหน้าที่แล้วก็รีบออกจากป่า
ครับ
แล้วไม่ยอมเข้าไปเลยกลัวเดี๋ยวดังนางไม้มาอาละวาดหรือมาทวงอะไรเนี่ยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอตีเสร็จแล้วเฒ่าแก่เขาเข้ามาตัด
อ่านั่นก็เป็นเรื่องเท่าแก่ไปแล้ว
อ้า
ไม้มันก็หมดป่าเนี่ย
แล้วทำไมต้องเป็นต้นตะเคียนนะต้นอื่นไม่มี
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกที่ทำไมว่านางไม้ไทยทำไมต้องมีต้นตะเคียนแต่อย่างหนึ่งเหตุผลอย่างหนึ่งต้นตะเคียนเนี่ยเป็นไม้ที่ทนมาก
อืม ครับ
สังเกตไหมที่เขาเวลาไปเจอต้นไม้ฝังดินอยู่เป็นร้อยๆปีไม้ตะเคียนทั้งนั้นทำไมไม่เจอไม้อย่างอื่น
ครับ ครับ
แล้วผมเป็นคน
อืม
ริมน้ำที่ใช้เรือมาตั้งแต่เกิดเรือที่ชาวบ้านใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม้ตะเคียนโดยเฉพาะถ้าเรือขุดนะเรือ
ครับ ครับ
เรือขุดเรือยาวทั้งหลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือไม้ตะเคียนล้วน
ทนทาน
มันทน
ครับ
ฮะทนทานแล้วก็ ขุดเป็นเรือรูปเรือง่ายอะไรงั้นนะมันเหนียวไม้มันเหนียวมันมีคุณสมบัติอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านผมเนี่ย
ครับ ครับ
วงกบหน้าต่างทุกบานไม้ตะเคียนแท้ทั้งนั้นปลวกไม่กิน
ครับ
อ่าเป็นไม้ที่คุณภาพดีมาก
ก็เรียกว่า
คุณสมบัติดี
งานนั้นก็ทำเอาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกคนนะ
เออไปเล่าลือกันไปอีกนานเลยว่าเจอดงตะเคียนกันไปแม่เหมือนกับไปไปแต่งงานกันทั้งห้าคนเลย <laughs> ไปได้เมียกันทั้งห้าคนเลยฝันเหมือนกันเดะเลย
ฝัน ฝันคนเดียวยังไม่ว่านะแต่นี่ห้าคนพร้อมกันเนี่ยโอ้โหมันเกินจะเชื่อละ
เออ ห้าคนเลย นี่เป็นเรื่องเล่าของชาวป่าไม้
อืม จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ละนะก็ต้องเชื่อแล้วละ
<laughs> อืม
นะอืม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 
เรื่องนางไม้เนี่ย มันก็ผมเชื่อสักอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าป่าสมัยก่อนไม้ต้นหลายคนโอบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาอยู่มาเป็นร้อยปีเนี่ย
ครับ
มันย่อมจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมามากมายมันอาจจะมีก็ได้บ้านผมที่เขาชะเมาปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังอยู่เขาชะเมาเนี่ยนะ
ครับ อ่า ครับ
ก็มีน้องๆนักอ่านที่เขาไปค้าง
ครับ
เขาเห็นมาก่อนหน้าบ้านมีต้นกฤษณาใหญ่กฤษณาไม้หอมนะ
ครับ ครับ
เห็นหลายคนหลายกลุ่มผมก็เลยคิดว่าคงจะจริงเพราะเขาไม่ได้นัดหมายกันเห็นผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
แต่งชุดไทยห่มสบายเฉียงสีเขียวอ่อน ซึ่งคนที่เล่าแต่ละคนไม่ได้รู้จักกันทำไมเล่าตรงกัน ก็เห็น
แต่ละกลุ่มมาคนละเวลา
คนละเวลาห่างกันเป็นปีหรือหลายปี
ไม่ได้รู้จักกันด้วยกลุ่มนี้กลุ่มนี้ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกันเลย ไม่รู้จักกันเลย
แต่พูดข้อมูลตรงกัน
ข้อมูลตรงกัน
ห่มสบายเขียวแต่งชุดไทย
นะ ครับคน แรกที่เห็นบอกนั่งอยู่บนกิ่งต้นกฤษณาหน้าบ้านกฤษณานี่ล้มไปแล้วปลวกกินไปแล้ว
น่ากลัว
เออแล้วคนหลังบอกนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านเลยเพราะบ้านผมมีระเบียงกว้างหน้าบ้านสี่กลุ่มสี่คนน่ะที่เห็นเห็นน่ะเกินสี่แต่สี่กลุ่มที่เห็น
ครับ ครับ ครับ
เห็นผู้หญิงแต่งชุดเหมือนกันสบายเขียวเหมือนกัน
สบายเขียว อ่า
ไอ้น้องคนนี้เขาอยู่รัฐสภาปัจจุบันเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าน้องกฤษณาเพราะว่าไปนั่งอยู่บนต้นกฤษณา
ครับ ครับ
บอกคืนนี้น้องกฤษณาจะมาไหมเนี่ยไปนอนเพราะบ้านผมเนี่ยแขกไปมักถ้าฝนไม่ตกนะ
ครับ
มักจะนอนระเบียงเพราะไม่มียุงหน้าร้อนจะไม่มียุงนอนระเบียงกันเห็นดูดาวดูเดือน
ครับ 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 อืม ครับ
แต่บ้านเนี่ยผมปลูกมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วบางทีผมก็ไปนอนคนเดียวเพราะบ้านผมเอง
ครับ
ผมไม่เคยเห็นเลย
อาจารย์ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็นถ้าเห็นผมก็จะเรียกหรือเขาอาจจะรู้ว่ามึงจะสัมภาษณ์กูกูไม่ให้มึงเห็นอะไรแบบนั้น
อืม
<laughs> ไม่เห็น
เรื่องลึกลับในป่าอาจารย์มีอยู่เรื่องราวหนึ่งที่อาจารย์เคยเขียนก็คือเรื่องของพระธุดงค์
ครับ
เรื่องราวนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์
นี่เรื่องจริงนะเพราะว่าปู่แท้ๆผมเป็นพระท่านมรณภาพสถานะพระท่านชอบออกธุดงค์
ครับ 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 ครับ
แล้วท่านก็หาของป่าแปลกๆมา
อืม
ให้ดูอะไรต่ออะไรแล้วท่านก็ไปเจอเรื่องออกจะน่ากลัวเรื่องผีสางนางไม้เนี่ยเพราะว่าพระธุดงค์สมัยก่อนท่านไม่เดินในเมืองเหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ท่านเดินตามชนบทซึ่งก็คือป่าเขา
ครับ
แล้วก็ป่าสมัยนั้นมันก็ป่าจริงๆนอกจากไม่มีบ้านคนแล้วก็มีเสือมีช้างมีสัตว์ร้ายทุกอย่างเพราะฉะนั้นพระธุดงค์เนี่ยจะต้องเตรียมการอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านก็ไปกับพระหนุ่มพระหนุ่มอยากตามไปด้วยท่านก็ให้ไปท่านไปไม่ได้ไปองค์เดียวนะไป
ครับ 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 ครับ
สามสี่ องค์อะนะเสร็จแล้วก็ไปผ่านป่าทึบดงดิบก่อนเข้าป่าบ้านสุดท้ายชาวบ้านก็ขอร้องพระว่าท่านอย่าไปเลยเสือมันกำลังอาละวาดอยู่เสือโคร่งนะฮะ
ครับ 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 ครับ
แต่ท่านก็เชื่อคาถาอาคมว่าท่านพอเอาตัวรอดได้ท่านก็ไป
ครับ
เมื่อไม่มีคนใส่บาตร ก่อนจะออกธุดงค์ป่าพระจะต้องเตรียมตากข้าวเป็นข้าวตังรู้จักข้าวตังใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ตำป่นเป็นผงคล้ายๆว่ามาม่าสมัยนี้ใส่ตลับคนโบราณไม่มีพลาสติกเขาเรียกตลับตลับ
อืมครับ ครับ ครับ
เป็นโลหะพระเดินไปไม่ได้ผ่านหมู่บ้านเลยเวลาหิวพระจะมีกาน้ำพระธุดงค์เนี่ยต้องมีกาน้ำก็ก่อไฟต้มน้ำเอาน้ำร้อนเทลงในถ้วย
ครับ ครับ
ที่ใส่ข้าวตังป่น
ครับ
ข้าวตังป่นมันก็จะพองขึ้นมาเหมือนข้าวสวยเนี่ย
ครับ ครับ
วิธีหากินของพระธุดงค์สมัยโบราณนี่เรื่องจริงนะ
ครับ
กลางคืนเนี่ยเข้ากฎแล้วต้องไม่รีบนอนนะต้องนั่งสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้ผีสางนางไม้เจ้าป่าเจ้าเขาให้สัมพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ ครับ ครับ
ไม่งั้นเอาตัวรอดไม่ได้หรอก
ครับ
แล้วท่านก็เจอ จริงๆก็คือ เสือมันมาจริงยิ่งเห็นเสือพระหนุ่มก็กลัวตัวสั่นแต่พระแก่อย่างท่านเนี่ยท่านก็สวดมนต์แผ่เมตตาอย่างเดียวเพราะว่า
อืมอืม ครับ ครับ
สมาธิท่านเก่งกล้าเสือมันก็ไม่เข้ามาทำร้าย
ครับ ครับ
มาแต่ไม่เข้าแต่มันเข้ามาใกล้เช้าก็ยังไปดูรอยเท้าเสือโอ้โหรอยเบิ่มเลยมันนั่งอยู่แต่ไม่มาไม่เข้ามาทำร้าย
ครับ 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 ก็ของดีเหมือนกันนะอาจารย์แสดงว่าท่าน
ถ้าถ้าเชื่อแบบของดีก็ก็ใช่ถ้าเชื่อแบบวิทยาศาสตร์ก็บอกเสือมันคงยังไม่หิวอะไรนะนะแต่ว่าท่านเจอจริงๆ
<laughs> ครับ
แล้วก็ไปอีกใกล้หมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งเมื่อก่อนมันจะมีหมู่บ้านเป็นหย่อมๆเป็นระยะทาง
ครับ ครับ ครับ
เนี่ย ก็ไปเจอ ชาวบ้านเขาเพิ่งถางป่าใหม่ๆเขาเผา โดยมากเขาจะหน้าแล้งเขาจะเผาไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไม้ตะแบกต้นหนึ่งโดนเผาโคนไว้กร่อนเนี่ยแต่มันยังไม่โค่นก็ไปลุกฟันกุนๆอยู่ ก็ไปหมู่บ้านชาวบ้านก็ดีใจเพราะว่าเขาเปล่าเปลี่ยวเขาน่ากลัวไม่เจอพระเจอเจ้ามาเป็นปีๆพอเห็นพระธุดงค์ไปก็ดีใจ นิมนต์ให้อยู่นานๆ ก็เช้าก็ เดินไปรับบาตรในหมู่บ้านชาวบ้านก็มาใส่บาตรกันเยอะแยะตอนนี้ก็มีสาวคนหนึ่งก็มาใส่ด้วย
ครับ
สาวคนนี้ก็ไม่รู้เวรกรรมอะไรก็ดัน มาใส่แล้วมือไปโดนพระที่เปิดฝาบาตรรอเขาสาวก็สะดุ้งพระหนุ่มก็สะดุ้งไปมองสาวเขาคนใส่บาตรเนี่ย ผู้หญิงก็จะมักจะนั่งจะมานั่งแล้วก็ใส่บาตรพระก็ยืนก็ก้มไปมันก็มาเห็นหน้าอก นึกออกมาผมก็เคยบวชมาผมก็รู้ว่าคนยิ่งคนสมัยโบราณเขาก็ อย่างมากก็เสื้อคอกระเช้าอะไรแบบนั้นเนี่ยพระก็คง จิตใจไม่ปกติแล้วเกิดสมาธิไม่อยู่แล้วก็ กลับมายังกรดกลางคืนสวดมนต์ก็บอก หลวงปู่ว่าสติไม่ไม่สมาธิไม่อยู่แล้วสวดมนต์ไม่รู้เรื่องแล้ว หลวงปู่รู้ก็บอกเออพรุ่งนี้ต้องไปแล้วอยู่ไม่ได้เพราะว่าท่านโดนมารผจญแล้ว พอวันรุ่งขึ้นพอรับบาตรเสร็จฉันสวดมนต์กรวดน้ำแผ่เมตตาเสร็จก็ออกเดินกลับ องค์พระหนุ่มเดินคนสุดท้าย หลวงปู่เดินออกหน้าไปแล้ว เสียงขึ้นสนั่นแผ่นดินสะเทือนยังกับแผ่นดินไหวหันมาดูอีกทีเห็นจีวรเหลืองๆโผล่มานิดเดียว ต้นนั้นผ่านไอ้ต้นตะแบกที่กำลังจะโค่นเพราะไอ้ไฟมันลุมโคนสุมอยู่นั่นนะ
ล้มทับ
ล้มทับพระหนุ่มฝังใต้ดินไปเลยเพราะสมัยก่อนไม่มีแบ็คโฮไม่มีอะไรที่มาขุดนะขุดไม่ไหวหรอก
น่าจะไปตั้งแต่โดนล้มทับแล้วฮะ
ก็ใช่
ต้นใหญ่มาก
ใช่ เนี่ยเป็นเรื่องโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ปู่เล่าว่าท่านเจอมาเอง
เชื่อว่าเกิดจากอะไรอาจารย์เชื่อว่าเกิดจาก
เพราะว่าการที่พระธุดงค์เนี่ยตามหลักเนี่ยต้องมีสมาธิแน่วแน่ต้องอยู่ในศีลในธรรมพระท่านคงจะฟุ้งซ่านไปเห็นผู้หญิงไปเห็นสาวเห็นหน้าอกเห็นอะไรคิดมากฟุ้งซ่านเข้าก็ ถ้าสมาธิไม่นิ่งเนี่ย ผีดงผีป่าเจ้าป่าเจ้าเขาหรือมารมันก็มาเอาตัวไป
ก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ป่านะ
เป็นฮะ
ที่ทำให้พระรูปนั้นต้องเรียกว่ามรณภาพ
ครับ
นะครับอันนั้นคือเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
นะแล้วก็มีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เกิดจากการธุดงค์ในป่า
อันนี้หลวงปู่ไม่ได้เจอเองหลวงปู่ไปเจอเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว
ครับ
ท่านก็เดินธุดงค์ไปทาง อำเภอโคกปีบคือปัจจุบันเป็นอำเภอศรีมโหสถของจังหวัดปราจีนเนี่ยจะไปทางประจันตคาม ก็ไปเจอ หมู่บ้านชาวบ้านทำน้ำมันยางเล็กๆอยู่
ครับ
น้ำมันยางคือได้จากต้นยางไม้ยางนะไม่ใช่ยางพารานะ
ครับ ครับ ครับ
ต้นไม้ยางต้นใหญ่หลายคนโอบเขาจะฟันที่โคนมัน
ครับ
ฟันเป็นแผลแล้วน้ำยางมันจะออกเหมือนกับเลือดออกอย่างนั้นนะเขาก็
อ๋อ
ตักเอามาสะสมไว้รวมไว้ในในบ่อสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
การซ่อมเรือในอุดด้วย
ครับ
ชันแล้วก็น้ำมันยางบ้านผมก็ใช้เรือมาตลอดตั้งแต่เล็กก็ต้องใช้น้ำมันยางยาเรือ
อืม ก็เรียกว่าในสมัยนั้นก็มีประโยชน์นะครับแล้วก็มีมีราคา
มีประโยชน์นะเป็น แล้วไอ้น้ำมันยางเนี่ยเขามาผสมกับเศษไม้ก็เป็น
ครับ ครับ
ขี้ใต้เคยได้ยินคำว่าขี้ใต้ไหมใต้ก็เอาไว้เป็นเชื้อไฟ
ครับ ครับ ครับ
เวลาก่อเตาอั้งโล่เนี่ยต้องใช้ใต้
ครับ
จุดไม่ขีดก้านเดียวก็มันจะลุกได้นาน
แล้วก็ใช้เป็นที่ส่องสว่าง
ใช้ ที่ส่องสว่างด้วย น้ำมันยางเพราะนั้นอาชีพหนึ่งในสมัยโบราณคืออาชีพหาน้ำมันยาง
อืม อืม นะฮะ
อันนี้หลวงปู่ก็ไปเจอหมู่บ้านทำน้ำมันยางเล็กๆก็มีทั้งไม้ยางมีทั้งไม้ตะเคียน
ครับ
ชาวบ้านก็ รีบมาถวายอาหารแล้วก็บอกว่าท่านอย่า พักที่นี่เลยไม่ปลอดภัย
ครับ
ท่านก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อน่าจะแบบเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยแต่เวลานี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะเป็นเรื่องเล่ามานานแล้วผมยังเด็กอยู่เลย
ครับ ครับ
มีพระธุดงค์ สามรูปผ่านมา แล้วก็ชาวบ้านก็ยังใส่บาตรอยู่ดีๆแต่ พอวันรุ่งขึ้นจะไปใส่บาตรอีกพระหายไปกรดยังอยู่
เอ้า
กรดยังอยู่แต่บาตรไม่อยู่พระทั้งสามรูปหายไปหมดเลยชาวบ้านก็สงสัยเอ๊ะแล้วท่านไปไหนก็หมู่บ้านอื่นก็ไม่มีแถวนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็สงสัยกันทั้งหมู่บ้านแต่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน จนอีกสองวันไปทำไปตักน้ำมันยางถึงได้กลิ่นเหม็นเน่า
ครับ โอ้
ก็แหงนขึ้นไปดูบนต้นมันอยู่ใกล้ดงตะเคียนแหงนขึ้นไปดูบนต้นตะเคียนใหญ่ดงนั้น
ครับ
ตกตะลึงกันหมดเลยเพราะว่าเห็นพระ ติดคาอยู่กลางลำต้นตะเคียนสูงใหญ่นั่นตายหมดทั้งสามรูป พระท่านไปติดอยู่บนยอดตะเคียนลงไม่ได้
สามรูป
สามรูปจีวรพันต้นตะเคียนกับพันตัวแล้วอยู่ดีๆพระไปติดบนต้นตะเคียน
ได้ยังไง
ก็สันนิษฐานชาวบ้านเนี่ยก็งงว่า
ครับ
ต้องผีป่านางไม้
อืมอืมอืม
หลวงปู่ก็สันนิษฐานว่าคงมีคนมานิมนต์ ไปฉันหรือไปสวดอะไรที่บ้าน
ครับ
คนนั่นคือนางไม้ที่จริงอาจจะอยากทำบุญ พระไปแล้วก็หวังดีก็สวดแผ่เมตตาเสร็จแล้วไปสวดบทที่มันเป็นบทปราบผีเข้า
ครับ
นางไม้ก็ต้องหนีหายไปแทนที่จะเป็นบ้านตอนไปก็ไปขึ้นไปบนบ้านโยม
โอ้
พอรู้สึกตัวอีกทีไปค้างอยู่บนยอดไม้
โอ้ไปเผลอสวดบทปราบผีเข้า
อ่า
นางไม้ก็เลยต้องเป็นผีนี่
ก็หายไปเลย
ก็เลยหายไปเลยคราวนี้เนี่ยบ้านที่นิมนต์ไปไม่ได้อยู่บนพื้นดิน
อืม ครับ
กลายเป็นว่าพอผีหายปุ๊บคราวนี้เวทมนต์ก็หายด้วย
อืม
ก็ไปอยู่บนต้นไม้สูงเลยสามสิบเมตร
ยอดไม้ ลงไม่ได้เพราะต้นไม้ป่ามันสูง
ครับ
ยี่สิบสามสิบ
ครับ
เมตรระดับนั้น
ครับ
พระก็ฉลาดก็พยายามเอาตัวรอดเอาจีวร ขึงมันไม่ถึงพื้น
ครับ
ก็ใช้ทำเป็นปลอกค่อยๆขยับลงตอนนี้ต้นไม้ข้างล่างมันใหญ่
ครับ ครับ ครับ
มากลางต้นปลอกทับติด ลงก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้แล้วเพราะไม่มีกิ่ง
อืม ก็ติดอยู่กลางต้น
ติดอยู่กลางต้นตายทั้งสามรูป
อืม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 แล้วอยู่กลางป่าจะไปเรียกใครอ่ะ
นะฮะ
ท่านก็เลยติดอยู่บนนั้นแล้วก็เสียชีวิต
ฮะ นี่เป็นเรื่องเล่าถึงฟังแล้วเสียวสยองหวาดเสียวมาก
ครับ อันนี้หลวงปู่เล่าให้ฟัง
หลวงปู่เล่าเออนี่
อืม ก็หลวงปู่บอกเป็นเรื่องจริง
ท่านบอกว่าเรื่องจริง
ชาวบ้านที่นั่นเขาล่ำลือกัน
อืม
น่าสงสารมาก
ฮะ
นะครับ
มีมีเนี่ยมีเรื่องเล่าแบบนี้เยอะเรื่องในป่านะก็
ครับ
บางเรื่องก็มีเหตุผลสมจริงบางเรื่องเราก็ฟังหูไว้หูอะไรเงี้ยนะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ